วันนี้มีอัปเดต สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้อยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT CryptoFarmer ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อน กลับมาแล้วสำหรับเกมงบน้อยก็เล่นได้ในเบราว์เซอร์ วันนี้ผมพาเพื่อนมาดูอัปเดตเกมนี้กันนะครับ ก็เพิ่งอัปเดตไปนะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลงในเรื่องของ detail การอัปเดตเลยนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึง ในเรื่องของแปลงปลูกนะครับ เพราะว่าเวลามันเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็ meta ในตอนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็งบน้อยนะครับ แล้วก็ระบบเหรียญเป็น Oracle นะครับ ก็น่าจะเป็น Oracle แล้วแหละเท่าที่เห็นนะ แต่ก็เป็น Oracle มืออ่ะเพื่อนๆ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของตัวพืชนะครับ ใน meta เนี่ยต้องยกให้กระหล่ำปีเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าใครเล่นกระหล่ำปีอยู่เนี่ยเพื่อนๆน่าจะชอบใจมาก ส่วนตัวของผมผมชอบมาก เพราะว่าผมมากดทุก 3 ชั่วโมงอ่ะ รู้สึกเหนื่อยนะครับ รู้สึกว่ามันเหนื่อยไปหน่อย3ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่พอมันเป็น 20 ชั่วโมงนะครับรดน้ำ2รอบเหมือนเดิมนะครับ ผมว่านั่นรดน้ำ2รอบเหมือนเดิมก็รอบละ6ชั่วโมงนะครับ6ชั่วโมงเราเข้ามากดทีนึงนะครับ ก็คือทั้งหมดในระยะเวลา 20 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เรากดรดน้ำ2รอบนั่นเองนะครับ ตั้งเวลาไว้6ชั่วโมง 40 นาทีก็ได้นะครับ หรือว่าตั้งไว้ 3 ชั่วโมง 20 นาที เพราะตอนนี้ผมยังไม่รู้เวลาแน่ชัดนะเพื่อนๆว่ามันยังรดน้ำ3ชั่วโมงเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันคูณ 2 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าปกติมันรดน้ำ 3.2 นะครับ แต่ผมว่าน่าจะคูณ 2 ไปแหละ เพราะว่าอันนี้คือมันคูณ 2 นะครับ มันเอา10 ชั่วโมงใช่ปะ10 ชั่วโมงมารวมกันเลยนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับในเรื่องของการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็แค่เก็บวันหนึ่งมาเก็บครั้งหนึ่งนะ ส่วนตัวของมะเขือเทศ แตงกวา แล้วก็มันฝรั่งเนี่ย ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับคนงบน้อย แล้วก็ ROI อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆ ROI อ่ะผมว่ามันน่าจะใช้คำนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องใช้คำว่า BP นะ Payback อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เพื่อนๆน่าจะชินคำว่า ROI มากกว่านะครับ ในเรื่องของ PB หรือว่า Payback เนี่ย เอาจริงๆอ่ะเพื่อนๆปลูกให้ครบ1เมล็ดเนี่ย เพื่อนๆก็เท่าทุนแล้วนะครับ เรียกว่าเข้าทุนก่อนแล้วกันนะกำไรนี้หาป้ายหน้าเอานะครับ แปลว่าสมมติถ้าเพื่อนๆปลูกนะครับได้ 15 ผลเนี่ย เพื่อนๆสามารถขายได้แล้วนะครับ ก็คือขายออกไปเลยอะนะครับ ขายออกไป ก็คือกดขายทั้งหมด 15 ผลไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยกดกลับมา 10 ผลเอามาปลูกต่อนะ ไอเทคนิคก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมว่า 5 ผลน่ากำลังดีนะครับ แต่ข้อเสียของการทำอย่างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ค่าแก๊สนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพแล้วกันนะ สมมุติถ้าตอนนี้เพื่อนๆปลูกมาแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆเก็บได้ตรงเนี้ยกระหล่ำปีเพียงแค่ 2 ลูกนะครับ เอายกตัวกระหล่ำปีนะ หรือว่า มันฝรั่งละกัน มันฝรั่งเพียงแค่ 3 ลูกนะครับ เมื่อเรากดเก็บแล้วนะครับ 6 ชั่วโมงตามเวลาตอนนี้ที่อัปเดตมานะครับ เราจะมีทั้งหมด10นะครับ เท่าไหร่นะ 13 ใช่ปะเราก็กดนะครับ กดส่งนะครับ แป๊บหนึ่งอันนี้ยุดนะครับ นี่เรากดส่งนะครับ กดส่งไป 13 เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะคิดตัวของเปอร์เซ็นต์ให้เองนะตอนที่เรากดขายนะครับตรงที่กดขายเนี่ย มันจะมี เราก็กดขายไปทั้งหมดนะครับแล้วเราก็ต้องซื้อคืนด้วยนะครับส่วนต่างที่เหลือตรงนี้มันอาจจะยุ่งยากนะครับเพื่อนๆลองดูก็ได้นะเพราะว่าบางคนเก็บทั้งหมด10ผลเนี่ยมันนานมากนะครับเล่นคนเดียวใช่ไหมนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยใช้เวลา3วัน นะครับ3วันในการเก็บก็ถือว่าดีอยู่นะครับมันก็แบบไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับในเรื่องของการเก็บนะ ก็แนะนำว่า ลองหานะครับแปลงปลูกดู <laughs> ลองหาดูนะว่าใคร ลงแปลงเพิ่มนะครับแล้วก็ลองไปเป็นปาร์ตี้ในการปลูกนะครับมันจะได้เก็บง่ายขึ้นนะเมื่อเราขายเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับมาซื้อเมล็ดใหม่แล้วก็ปลูกใหม่ทำแบบนี้ไปเก็บได้3เมล็ด5เมล็ดหรือว่าเราต้องการขายในคืนทุนเลยแล้วก็ขายได้เลยนะครับอันนี้ก็ลอง พิจารณาดูนะเพื่อนๆนะในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ น่าจะตามนี้เลยนะครับตัวของระยะเวลา1ชั่วโมง30 reward เท่าเดิมนะครับ reward เท่าเดิมมาเลยทำให้ตัวของกระหล่ำปีอ่ะ20ชั่วโมงอ่ะ reward ได้ 3.2 ครับแต่ส่วนข้าวโพดเนี่ยนะครับ48ก็คือ2วันใช่ปะตกวันละ 0.2 นะครับ 0.2 นะครับอันนี้ผมจะให้ดูราคาข้าวโพดก่อนนะเวลาที่เราขายนะครับ 0.2 ทุกทีมันจะได้ 0.4 ใช่ปะจริงๆผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้เป็น 0.8 หรือเปล่านะผมว่าข้าวโพดหลังข้าวโพดไปเนี่ยผมว่าเสียหายหนักเลยนะครับถ้าเป็นข้าวโพดเนี่ยจะได้25นะครับตีว่า25แล้วกันนะ25นะครับประมาณ17ดอลนะครับมากกว่าตัวของกระหล่ำปีประมาณ4ดอลนะครับกระหล่ำปีตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ13ดอลนะครับก็คนที่ฝากแปลงของผมอยู่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะ13-15นะครับขึ้นอยู่กับราคาเหรียญนะครับคนฝากแปลงก็จะสบายหน่อยนะครับเพราะว่าเขาก็จะได้กินตามนี้เลยราคาเหรียญก็ถือว่าลงนะเพราะว่าในการอัปเดตครั้งนี้มันเสียหายเยอะนะครับเสียหายกับคนที่งบน้อยเขาเอางบในเรื่องของค่อนข้างปานกลางเลยนะครับปานกลางนะครับปานกลางค่อนข้างสูงผมว่าปานกลางเลยแหละเพราะว่า ให้เราไปปลูกกระหล่ำปีใช่ปะนะครับคนที่งบน้อยก็อดทนนะครับอดทนเล่นมันฝรั่งไปก็ได้นะแนะนำว่าแตงกวากับมันฝรั่งยังพอเล่นได้ยังพอเห็นเงินนะครับมะเขือเทศไม่แนะนำจริงๆเพราะว่ามันน้อยมากครับเพื่อนๆน้อยน้อยจัดเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เขาแก้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อระยะยาวนะเพราะว่า มันมีในเรื่องของตัวบอทนะครับมาทำในเรื่องของตัวมันมีบอทไงนะครับเนื่องจากบอทอ่ะมันสบายกว่าคนเล่นอยู่แล้วใช่ปะเพราะว่าเกมอ่ะมันต้องการให้แบบให้คนเล่นออกเป็นแนว staking แล้วก็เข้ามากดตามระยะเวลานะครับแต่เนื่องจากตัวของมะเขือเทศกระหล่ำมันฝรั่งอะไรเงี้ยมันใช้ระยะเวลาตอนนอนเรามีนอนใช่ไหมเขาก็เลยแก้แบบนี้มานะครับเพื่อให้คัดคนจริงๆนะครับแต่ถามว่ามันยังมีอยู่ไหมมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับถ้าผลประโยชน์มันดีแต่อย่าลืมนะครับตัวของ PB หรือว่า Payback เนี่ยก็ถือว่ายาวขึ้นนะเพื่อนๆนะก็ ระยะเวลาในการเก็บ 10 ผลก็จะยาวขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของการขายหรือว่าการpayback หรือว่า PB เนี่ยมันก็ บวกเวลาขึ้นไปสักนิดนึงนะเพราะว่าตัวของมะเขือเทศเนี่ย ตอนนี้คือเราต้องคิดเป็น 90 นาทีหรือว่า 1 วันอะลองคำนวณมาใหม่ดูแล้วก็ลองหาดูว่าเราจะเก็บนะครับ หลักแรกให้เราเก็บได้ 1 ผลก่อนนะครับเพื่อคืนทุนนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆได้ 1 ผลเนี่ยมันจะคำนวณ 10% พอดีเลยนะครับ10% นะในการที่เราจะขายนะครับมันจะได้ 10 ลูกขึ้นมาพอดีอันนั้นคือว่าเราเท่าทุนแล้วนะครับแต่นอกเหนือจาก11 ผลขึ้นไปนะครับอันนั้นคือกำไรนะครับเพื่อนๆจะเล่นแบบที่ผมบอกไปก็ได้นะครับขาย3ผลขายใหม่วนนะครับค่าแก๊สมันจะกินค่าแก๊สอย่างนี้นะแต่ค่าแก๊สตัวของPolygon หรือว่า Matic เนี่ยราคาถูกครับถูกมากนะครับแต่ขั้นตอนมันจะเยอะนะสำหรับมือใหม่ผมว่าน่าจะปวดหัวนะครับน่าจะยังไม่ชินในเรื่องของการเล่นในวิธีนี้นะครับแต่ถ้าวิธีนี้เพื่อนๆยังงงและสงสัยสามารถถามนะครับในกลุ่มตัวของ Telegram ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะกลุ่มไว้นะก็มีอะไรให้ถามเลยนะครับเพราะว่า มือใหม่เนี่ยนะครับผิดพลาดเยอะมากนะครับก็ถามก่อนนะถามก่อนค่อยทำนะครับบางคนผิดพลาดไปแล้วเราค่อยมาถามนะครับผมอยากให้ถามก่อนนะตรงนี้ถูกหรือเปล่านะครับเราหาข้อมูลอะไรมาแล้วเราอะไรมาแล้วสุดท้ายเรามารวมข้อมูลเสร็จแล้วเราไม่มั่นใจเนี่ยนะครับก็ถามนะครับก่อนที่ทำธุรกรรมต่างๆเพราะตอนนี้ มีคนเสียเงินในเรื่องของ ความผิดพลาดในการโอนต่างๆในเชนต่างๆใน network ต่างๆที่ยังไม่เก่งนะครับยังไม่ช่ำนะครับยังเป็นมือใหม่แห่งวงการอยู่นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆไม่อยากให้เสียเงินก้อนนี้ไปเพราะว่าแต่ละคนรวมๆกันเนี่ยเยอะมากนะครับ300ดอล500ดอลนะครับ100ดอลนะครับโอ้โหหลักเป็นแบบ100ดอลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ที่สูงสุดที่ผมเห็นก็น่าจะ500ดอลนะครับที่โดนไปนะก็ไม่สามารถตามกลับคืนมาได้นะครับมันผิดพลาดไปแล้วแก้ไขยากนะสำหรับในวงการนี้นะครับส่วนตัวของผมก็มีผิดพลาดบ้างอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในการอัปเดตแล้วก็อาทิตย์หน้าจะมี AMA นะครับที่ขอประกาศมาแล้วเพื่อนๆสามารถ ส่งรายละเอียดแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนนะจริงๆผมว่าทีมงานก็ถือว่า action ได้เร็วนะครับแต่อาจจะ มีสิ่งที่คนที่พืชนะครับคนที่งบน้อยอาจจะน้อยได้เพราะว่าส่วนตัวคือเรามาเล่นคือเรามีงบตามนี้เลยครับอันนี้ผมเข้าใจได้นะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับแต่ถ้าใครที่มีงบปานกลางแล้วก็ อยากจะเล่นอยู่นะครับก็ยังเล่นได้ปกตินะครับก็กระหล่ำปีนะครับยินดีต้อนรับ <laughs> กระหล่ำปียินดีต้อนรับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้านะครับใครสนใจฝากแปลงก็ ทักมาได้นะครับนะเพราะว่ามันจะได้เอินได้เร็วๆนะครับอ่ะเจอกัน